อึบ อ้า พระเจ้า โอ้
งามเลย
ว้าว ว้า
เสียงมากเลย
ว้า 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 มึงนะ
ว่าแล้วมันออกมันออกร้ายอย่างนี้
อืมกวนเลยมาเลยกวนเลย
เออป้า คุณกระตายใหญ่มาเตียงก็ยังมีอยู่
อืม มึงแนวพี่น้องเต็มอยู่ เก็บ
เบิ่งสิไปเอาเสียงสิเตียง
เบิ่งหาสิพาพี่น้องรอบเบิ่งกัน
นี่เตียงเนาะเตียงแล้วเนี่ยเตียงมันนี่
โอ๊ยเก็บบ่ได้ดอกแก
เป็น
เก็บถาเด้อ
ฮะ
เก็บถาเด้อ
เออเอาเสียง แล้วนี่มันมีอยู่เลย
บ่มีบ่ มาจบอยู่บนเห็ด อือหือท้องห้อง บ่มีโทรศัพท์จ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคน ตอนเช้านะไปหาปลาน้ำข้นแต่ว่าตอนนี้คือมาจบอยู่ที่เห็ดปวกเพราะว่าเราเห็นเห็ดปวก หลายหลายช่วงนี้เห็ดปวกออกพี่น้องแต่ว่าเรามาเห็นเราบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เห็ดปวกทำอิฐเราว่าสิย่างไปหาเบิ่งปลาน้ำข้นกับเสาแปอยู่นาเราแต่ว่าเราแวะเบิ่งเห็ด มาว่าบานหุ่งอยู่เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่ แม่นเบิดเลยนี่นะ เห็ดปวก อันนี้เห็ดปวกเห็ดปวกน้อยแล้วมันออกหลายกันเห็ดปวกอันนี้ออกอันดอกน้อยๆ เนี่ย ขออนุญาตเก็บก่อน นกมันก็หวงกว่านก ลายอยู่แปรอยู่พุ่นนะ เก็บแบบนี้เลยเนาะ
แต่มันลามมาทางที่
ป๊าดดอกน้อยๆนี่นะ อือหือ อือหือ เห็นอยู่ เออไปเอากระต่ายไว้ไว้ เอ้ยเอาเสียม ป๊าดยันเขาเจ้ามาอยากเก็บ อือหือ เบิ่งแน่ทุกคนนะ ป๊าดที่โธ่ หลายขนาดนี้นะมึงเนี่ยพอ แม่นเบิดแล้วนะ พอ ป๊าดป๊าด แม่นเบิดเลยนะพี่น้องอาจจะบ่เห็นเนาะ อือหือ คนเลยมาเลยคนเลย หลายแฮง บอกได้เลยว่าดำหูอยู่ นี่ แต่ว่าล่างยากยากเห็ดน้อยๆ ท้องก็ห้องพอท้องเฮา อือหือ พี่น้อง หลาย อื้อหือ มีอยู่สองเทื่อเนาะตั้งแต่มาแต่กรุงเทพได้เก็บเห็ดปวกหลายที่สุด เทื่อหนึ่งก็คืออยู่บ่อนนี้ เทื่อที่สองอยู่นาเรา ก็เทื่อที่สามอยู่บ่อนนี้ เวลาเห็นเห็ดปวกหลายมันอยากซอก ยาดมยาดม เอายาดมมา เห็ดปวกอันนี้มันสิออกหลายกว่าหมู่ที่สุดเลย เพราะว่ามันดอกน้อย อื้อหือ แม่นเบิดเลยนี่ ดำหุ่งนี่ เห็นบ่ นี่ แม่นเบิด นี่ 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 ว้าว ที่โธ่ สาวแปรเป็นคนเห็น อื้อหือ น้อยอีหลีหลอนี่ ลื่นเห็ดปวกไก่น้อยมันดอกก็ส่ำกัน พอมันจั่งฝนบ่ตกเนาะ คันเห็ดออกแล้วฝนบ่อยากตก อืม แล้วก็เดียวว่าเห็ด เกิดมาก็เคยเห็น อืม ป๊าดติโธ่ ท้องก็ฮ้อง อื้อหือ บ่จักเนาะเห็ดนี่ แม่นเบิดเลยนี่ เห็นบ่ ดำ อื้อหือ นี่ แม่นเบิดแท้ หลายอีหลีหลอ อื้อหือ ดึงบ่ได้ อื้อ มาเก็บนำกันพี่น้อง มื้อนี้คือสิสวย ผู้ใดจั่งสิได้เมือ อื้อ
มันง่ายที่ไทยปกติเนาะ ก็
จุ่มหุ่งอยู่ ป๊าที่โต
ที่จริงก็บ่หลายปานใด
ดอกน้อยมันก็ยังมีแหละไป
ฮะ
ดอกน้อยมันยังมี
เด้มันดอกเดียวมันก็ถ่าย มันคือดอกนี้ก่อน
ให้มันหักเอาแหละ
เอาก็ได้
หลายเลยเราเนี่ยพี่น้องนี่ มันกำลังออก เออตัวนี้มันเปื่อย ป๊าที่โต เฮ็ดน่ะดอกน้อยๆเลื่อนดอกแค่น้อยน้อยหนึ่ง
ก็กำลังมาแต่ก่อนสิได้
อะไรเนี่ย ไผมา
จักจักผู้ใดเอื้อแอน มาแต่มาในในป่าในนา
อืม เห็ดนี่มันเป็นโชคของเรา อืม จักสิล้างอะไรจักสิเบิดเนาะ
นี่มัน นกนก
หลายอีหลีเนาะ ดอกมันยังน้อยซื่อๆเดะ ได้อยู่ดอก
อะไรเนี่ยอืมมา
ย้านคนเก็บมาก่อน เพราะว่าป่ามันบ่มีป้ายว่าห้ามเก็บเห็ดกัน
กันกันเขาเก็บแล้วก็เฮ็ดมัน
อืม น้อยอีหลี เห็ดอันนี้เนาะดอกน้อยมันออกหลาย ส่ำเข็ม อืม
เอาเก็บออกอย่าง
น้อยโพดสงสารมันเนาะ
เอาแต่ตัวมันสูงแล้วเพราะว่าตอนเที่ยงมันที่สูงเสมอ
ตอนเที่ยงเอามาเอาอีกเนาะ ในหัวโพนมีแต่ดอกงามๆอืม ปีนี้มาเก็บเห็ดปวกแบบสะใจไปเลย
เก็บจนกินกินก็จนเบื่อแล้วเก็บจนเบื่อเก็บกินก็จนเบื่อ
มีอันครูบาอยู่ในวัด ไอ้ครูบาที่เพิ่นมาหาน่ะคืออันนั้นหยังก็หลวงลุงเนาะเพิ่นให้เราเอิ้นหลวงลุงเพิ่นบอกอีแม่ว่านึ่งเห็ดปวกไว้ให้แหน่ อีแม่เลาซื้อนำผู้อื่นมานำแล้วก็นึ่งไว้นำไว้ท่าเพิ่นบัดเพิ่นมาเพิ่นอยากกิน บัดนั้นนั้นซื้อไว้แล้วนึ่งแล้วไฟไหม้หม้อจนเบิด หลวงลุงบ่ได้กินซ้ำบ่ได้ฉันซ้ำ งามอีหลีดอกใหญ่ๆนะตัวนี้ก็เลยให้จีบมา พันเอาพันเอาแล้ว ก็ดอกกระเดียวว่าเห็ดเนาะ อืมพออีหลีได้เก็บนะเมื่อยเก็บ
เตะเลยนี่ฮักเอา อืมฮักแล้วก็หมุน
ไปเหลือ
ไปเลย กินเบิดดอกนี้
อืม กินเบิด
บาน
อืมหอยกินจนเบิด อันนั้นมันเหลือหลาย อืม อืมของตัวจริง หอยคือหลายแล้วบัดนี้ แม่นเบิดเลย หอยหลายเนาะ ยุงก็หลาย อื้อหือ ดอกน้อยเนาะ หลายอยู่
มันขึ้นมาจนเบิด
ขามันคือขึ้นมาเบิดเนาะ ล้านดอก ขามันบ่ต้องหักเอาไปอย่างนั้นเนาะ มันดึงขึ้นมาแล้วมันมานำกันเบิด อืม ถ้ามันเข้ามาญาดเก็บนี่ไห แต่ว่ามันหลายๆนั่นนี่ก็มันอยากมีโมเมนต์แบบนั่งเก็บสองคนจนเบิด อืม
หน้าแต่กูเราอยากออกที่กระตายอยากออกแถวกระดาษ
เป็น
อะไรกันเลย เห็ดเป็นห้อยเหลือที่เป็นเลย
ให้เหลือพี่ใหญ่ มันมีถังมัน อืมจริงเหรอ
อืม
เออมันเดินขึ้นไป
มันคามตุกปุกที่สีนี่
อืม
ตอนนี้บ่เคยลามออกมาเกาะมาสิ
อืม
ถ้าแต่งดอกมันบ่งาม
อืม บ่งามเนาะ
บานมันบ่งาม ตอนนี้คือบ่งาม
อืม อืม โยง
สูง
ยาว
ตั้งข้างพุ่นจักออกบ่ได้ โอ้ยมีแต่ดึงขึ้น
ดึงขึ้นละ เสียงคนเขาอยากขึ้นมาเก็บเห็ดนำเราเนาะ เสียงมันกลากกลาก ท้องสลัด บ่งามเนาะเห็ด ตายแล้วสิ
อืม
อืมเป็นไง นี่ก็ว่า
ดึงมาเลยบ่ไปกันมา
อืม อืมถ่ายคลิปแล้วก็ หลาย
อืมก็สิมัน
อืม หลายอีหลีหลอ
ตายเด้อ ได้ฝึกทางอยู่ตาย โอ้พี่น้องโอ้เป็นเนาะ โอ้ยเหลือไปหลาย
หลายอีหลีเนาะ ที่เอามือเข้าไปบ่ได้มันหก
มันเป็นเดียว
หอยเดือหลายอีหลีหลอเนาะ โอ้ยหอยเดือกินจนเบิด แห้ง ไม่ใช่ เด้ออืมมันขึ้นคักเลย จนแห้งเลย
เอาบ่ได้มันไม่เอา อยู่โน่นน่ะดอกใหญ่ แต่ก่อนดอกน้อย
บ่ต้องว่าสาวๆบ่งามเด้อมื้อนี้บ่ได้สนนำความงาม อืมกาแฟ เสียงรถยังอยู่แคมทางหอยหลายเด้อพี่น้อง
อืมเป็นไม้เลย
มื้อนี้พู้น มันก็ย้านอาหารเรา เราก็ย้านอาหารมัน <laughs> ป๊าดเป็นก้อนๆ ป๊าดหนึ่งสองสามสี่ห้า มันมีถ้ำมันเดะ เฮ็ดดอกใหญ่ๆหอยกินจนเบิด
ดอกใหญ่กินเบิดมันก็รู้จักกับตัวได้แซ่บตัวบ่แซ่บ เรื่องหัวดอกใหญ่กินเบิด
อืม อ้อหอยคือหลายแท้
ปัญญาหายามแล้งน่ะบ่มีเนาะ
มันเข้าไปอยู่ในถ้ำ มันมีถ้ำมันอยู่
อืม
ป๊าดเห็ดน่ะหลายแรงจนบ่จักแนวเฮ็ด อื้อหอยกินจนเบิดเนาะ นี่กินน่ะเป็นวง ดอกใหญ่เลย อือกินจนเบิด คันบ่กินเบิดนี่หลายขนาด ว้าบักหอยนะมาเบิดลูกเบิดเต้านะ
เออเด็กแม่
เบิดแม่นะเบิดลูกเบิดเต้า
ดอกตูมบางทีก็มีอืมดอกตูมดอกบานก็มีเบิด เฮ็ดดอกไม้เป็นหมู่ใหญ่เป็นนั้น
หมูใหญ่นะมีครบเบิดเนาะ
อืม
<laughs> บักหอยหลายเลยเรา
เพื่อนอันนี้ยังค่ะคิดนะ
เออ เห็ดก็หลายบักหอยก็หลาย
มีจะกินนะ
อืมหมุนเนาะบักหอยกินมัน เคยเห็นเยอะถ่ายคลิปจนบ่จักแนวถ่าย เจอเห็ดหลายแล้วบ่ฮู้บ่ฮู้แนวเฮ็ด สติหลุดเบิดแล้วนี่ ไปเบิ่งในคลิปโอ้ยอยากหายเจ้าของคือบ่ถ่ายดีๆแหน่ คันมีตากล้องต่างหากนะโอเคอยู่ได้แบบเขาตั้งใจถ่ายคลิปมันเด้ คือถ่ายกับบอกเตะกี้นะแบบบอกเราตั้งใจถ่ายเฮาก็สแปรเบิ่งซนบุอาเก็บ อืมบักหอยเหลือหลายแต่ว่าเราถ่ายเองบัดคนบัดใจมันมักพอใจแม่บักหอยเหลือนี่กินได้บักหอย ยามแล้งราคาแพงแพง ลูกเพิ่นนี่นะมันกอง ขอเด้อเฮ็ดตัวนะตัวกินอิ่มแล้ว ถ้ามานำหลังตัวนี้ ตัวหูบ่จักโมงยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่
เราไปกินข้าวเลย
จนตัวกินข้าวอิ่มแล้ว เต็มคุแล้วเฮาสิมันเหลือคุ
เฮ็ดบ่ขางนั่นยังออกอยู่ได้ บางที
ไปละ เบิ่งสภาพสลัด อ้าว my god ในสภาพพี่น้อง <laughs> คุ้ม
ฮะ
คุ้มพาเลาะตลาด
เออคุ้มค่ะ
จำยางเลาะตลาดพี่น้องไปเอา
ตลาดใหญ่
ตลาดใหญ่นะไปเอาเบิ่ง เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ นี่ก็หลาย
อืมคุ้ม
ไกล คือมื้อนี้เป็นอย่างที่คุ้มค่าที่สุดป้าดบ้านเฮาพี่น้องขายได้เป็นแสนบ่ได้เฮ็ดนี่ เฮ้ยจนชื่นเดี๋ยวจะไปเสี่ยงไว้อยู่เถียงนานะเพราะว่าคลิปเราบ่ได้ลงตอนนี้เด้บ่มีไผรู้ดอกว่าสิเสี่ยงเฮ็ดไว้ประมาณครึ่งนี้เนาะประมาณจักโลนี่ สองโล
โลหนึ่งสองโล
โลหนึ่งสองโลบ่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 แม่นโลหนึ่งเด้สองโล
โลไป สองโล
ประมาณประมาณสองโลเต็มๆนี่แหละ
อืม
แต่ว่าโลละเท่าใดบ่รู้กันเนาะพี่น้องตอนนี้เราบ่ได้ไปซื้อเห็ดปวกตลาดเนาะแต่ว่าเราหากินนี่แหละธรรมชาติของบ้านเรานะหาก็พอได้กินแหละพี่น้องบ่พอได้ซื้อปานใดแต่ก็ซื้อคือเก่า ซื้อมื้อนั้นมานึ่งอีแม่ไหม้จนเบิดเราลืมเบิ่งเดี๋ยวสิไปซอกหาอีกจักหน่อยแล้วสิไปไว้อยู่เถียงก่อน ปิดตาไว้ แล้วล่ะพี่น้องเห็ดก็เอาไปเสื่องแล้วมาหาแถวนาเฮาบ่มีเห็ดแถวนาเฮาออกแต่แถวนาผู้อื่น เดี๋ยวสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เป็นตอนเช้าอย่างที่ว่าโชคดีกว่าถึกรางวัลที่หนึ่ง แบบนี้แหละชีวิตของคนมักหาเห็ดพี่น้อง บ้านเฮาก็เห็ดนะคันหาคันยามมันออกนะมันสิหลายที่สุดก็คือเห็ดปวกจิก เขาเอิ้นว่าเห็ดปวกจิก เห็ดปวกน้ำแกง เห็ดปวกจิก เห็ดปวกข้าวดอ เห็ดปวกอันน่ะเห็ดปวกปี เห็ดปวกคนใหม่ เห็ดปวกหยังไป เห็ดปวกใหญ่เนาะ
เห็ดปวกใหญ่เห็ดปวกใหญ่ปานใดดอกแต่ว่าพอ
<coughs> เห็ดปวกใหญ่นะมันออกดอกใหญ่
พอนะดอกเราเก็บน้อยเดียวนี่ก็เต็มกระตามันดอกใหญ่เดะแต่ว่าคือเห็ดปวกน้อยนี่คันมันเป็นเห็ดปวกใหญ่นี่คันมันออกเดือนละสองกระตาอยู่
แต่ว่านี่นะเราเก็บไปฮอดบ่จักประมาณหมื่นดอกเนาะ แต่ว่ามันก็ได้ประมาณเต็มคุ
เป็น
ตามที่เราเห็นแหล้วพี่น้อง โอเคนะเดี๋ยวสิมากินข้าวสิสิมาใหม่เนาะพี่น้อง เราเพิ่งบ่ได้ยอมบ่ได้จบแต่ส่ำนี้เด้ เพราะว่าเรายังสิไปหาต่ออีก คือมื้อนี้เป็นหยังที่ว่าโชคดีที่สุดเลยเนาะ ไป พ้อกันใหม่ เดี๋ยวสิไปล้างเห็ดเสื่องไว้อยู่นา ให้ไปก็ไปลักเอาเด้อ เบิ่งจอยกันพี่น้อง ขนาดมากล้วยก็ยังลักเห็ดยันก็ลักอยู่ <laughs> ยามนาส่วนหลายเขาเจ้าบ่ค่อยดื้อดอก คันยามแล้งน่ะดื้อ